มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้จะพาแฟนๆรายการไปบุกงานอีเวนต์ใหญ่ ที่ขนทัพศิลปินนักร้องและดาราไปร่วมงานกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนนทนนท์แอลลี่อชิรยา ต่อธนภพ ซี-นุนิว นิวชยภักดิ์พลอยหอวัง ส่วนเหล่าคนดังจะเจอประเด็นสัมภาษณ์อะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพลงใหม่ก็ชื่อเพลงขอร้องอย่าใจร้าย ใช่โปรโมทไปแล้วค่ะ ก็เป็นเพลงช้าของหนู เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หลายคนพูดว่าหนูดูโตขึ้น ซึ่งแบบเออหนูก็เพิ่ง21ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า ดีแล้วดีแล้วอยากดูโตขึ้นอีก step หนึ่งค่ะ
Feedback เพลงดีไหม
ดีค่ะ ก็จริงๆ หนูปล่อยเพลงนี้มาคือหนูแค่แบบอยากให้คนได้เห็นการร้องเพลง การพัฒนาในด้านการร้องเพลงของแอลลี่มากขึ้น โอ้ยหนูโอเคหนูโอเคค่ะ คือตอนที่หนูคิดคอนเทนต์เนี้ยคือแค่คิดว่าแบบเออเพลงมันชื่อขอร้องอย่าใจร้าย แล้วแบบเพลงนี้คือตอนที่ที่มาของมันก็คือมีคนใจร้ายกับเรานั่นแหละ หนูก็เลยเอาคำที่แบบรู้สึกว่าใจร้ายกับเรามาพูดแต่หนูไม่ได้คิดว่า จะมีใครแบบสนใจขนาดนั้นเออหนูโอเคมากค่ะ
แล้วคนเป็นห่วง
ไม่เป็นอะไรเลยชิลมาก
แค่แชร์ moment ตอนนั้น
ใช่เพราะเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วค่ะในแบบแต่ละสไลด์ที่เขียนไปอะไรเงี้ยจริงๆที่อยากแชร์คืออยากให้คนรู้ว่าแบบเออจริง ๆ ทุกคนก็เคยอยู่ในจุดที่เคยโดนคนพูดคำใจร้ายใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอยากเป็นกำลังใจให้กันมากกว่า ใช่
คนใจดี
มีแต่คนใจดีใช่ค่ะดีแล้วใจดีกับหนู <laughs> ค่ะก็เป็น Brand Ambassador ของ Chanel ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆหนูเองก็ทำงานกับ Chanel ค่อนข้างนานแล้วค่ะ แล้วก็ได้เป็น Brand Ambassador ก็จริงๆ หนูก็รู้สึกว่าหนูก็เข้ากับแบรนด์มากๆ ในด้านการสไตล์การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสไตล์ลี่มากๆค่ะ
สวยแพง
Yeah <laughs>
แพงกี่บาทนะลูก
เฮ้ย ได้ได้ได้
กี่บาท
<laughs> ได้แปลว่า <laughs> ประเมินค่าไม่ได้เอออืม <laughs> ก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆจริงๆต้องขอบคุณแบบทุกๆแบรนด์ที่ให้เกียรติหนูไม่ว่าจะแบบว่าเป็น brand ambassador หรืออะไรก็ตามอะค่ะ เวลาหนูได้ทำงานกับแบรนด์ไหนหนูรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆที่หนูจะต้องเป็นตัวเองด้วยในการทำงาน แล้วก็หนูก็อยากจะ represent แบรนด์ให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าทุกแบรนด์ที่หนูทำงานด้วยแล้วกันเขาให้เกียรติหนูมากๆในการเป็นตัวเอง เวลาทุกคนเห็นหนูแบบถ่ายแบบหรืออะไรก็คือแอลลี่จะเป็นตัวเองมากๆ แล้วก็ได้ express ตัวเองเต็มที่มากๆค่ะ
จะต้องมีไป
ใช่ค่ะ ก็น่าจะมีเรื่อยๆ ทุกคนได้ติดตามค่ะ เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้า ใช่ค่ะ ใช่ Around the world around the world <laughs> แต่น่าจะยังบอกไม่ได้ อ๋อ ก็จริงๆ พ่อแม่เขาก็จะ คือหนูรู้สึกว่าพ่อกับแม่หนูจะไม่ได้เป็นสายชม ชมมากขนาดนั้นมั้ง ใช่ค่ะ ปกติสิ่งที่หนูคุยกับแม่ก็คือ ไม่ได้พูดอะไรกันมากมายเกี่ยวกับงานเลยค่ะ เราจะพูดไปเรื่อยเรื่องอื่นมากกว่า แต่ว่ากับพ่ออ่ะ คือพ่อเขาดังมากช่วงนี้หนูก็จะ อวยพ่อมากกว่า เพราะเขาดังมากตอนนี้ ละครที่เขาเล่นแบบ ดังมาก <laughs> ใช่ เขาเล่นละครคิวเขาไม่ว่างนะคะ ทุกคนแบบหนูจะนัดพ่อไปกินข้าวหนูต้องขอคิวเขาล่วงหน้านะคะ ใช่ใช่เพราะ ว่าเขาแบบคิวเยอะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจให้พ่อหนูไปเล่นละครติดต่อพ่อหนูได้ ติดต่อหนูได้เหมือนกัน <laughs> เออไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาแบบคิวทอง ซึ่งหนูก็ดีใจกับเขามากๆเลยค่ะ แล้วแบบคือป้าป๋าเป็นคนที่เวลาเขาได้บทอะไรเขาจะทุ่มเทมากๆ แล้วเขาจะแบบ เขาจะมีความแบบอายนิดนึงเวลาหนูดูผลงานของเขา แต่เรื่องเนี้ยเขาบอกว่าแบบแอลลี่ไปดูด้วยนะแปลว่าเขาภูมิใจกับเรื่องนี้มาก เห็นค่ะเห็นขนมครกใช่ไหมคะขนมครกก็จริงๆจริงๆในด้านการแสดงหนูรู้สึกว่า เขาก็เป็นไอดอลในการทำงานแล้วกันค่ะ แต่ว่าในด้านแบบเรื่อง skill ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพ่อก็จะคอย เหมือนเขาไม่ได้กดดันว่าหนูจะต้องเป็นอะไร แต่เขาก็จะคอยบอกว่าแบบแอลลี่อย่าทำแบบนี้นะ ถ้ามีชื่อเสียงห้ามทำแบบนี้ห้ามแบบ ใช่ใช่ค่ะเขาก็อุ๊ยขอโทษค่ะเขาก็จะบอกว่าห้ามแบบลืมตัวหรือห้ามพูดจาไม่ดีทำตัวไม่ดีแบบอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสอนเขาอุ้ยไม่เอาอะหนูอยาก <laughs> ไม่เอาอะอยากเด็กไปเรื่อยๆอะค่ะอยากอายุ10 ขวบไปตลอดไป พ่อไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้ <laughs> เกิดการสะกิดกันเกิดขึ้นไม่คือพ่อแม่หนูเป็นคนที่ฟรีสไตล์มากเขาก็แบบปล่อยอยากทำอะไรก็ทำแต่แค่หนูรู้สึกว่าพ่อแม่หนูสอนให้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสอนให้หนูรู้ขอบเขตของอะไรที่มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยใช่พ่อแม่ก็ปล่อยค่ะ แล้วก็อะไรที่แบบ พอหนูโตขึ้นแล้วหนูสมมติหนูอยากจะแบบลองแบบเฮ้เฮ้ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่เขาบอกว่าต้องดูแลตัวเองให้เป็นอ๋อใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวในเดือนหน้านะคะ จะมีโปรเจกต์ใหม่ยังไม่บอกว่ากับใครแต่ว่าเฮ้ยพี่อย่าสะดุ้งแรง มันดูแบบเหมือนพี่คาดหวังอะ <laughs> พอคาดหวังแล้วหนูกดดัน <laughs> ไม่ก็เป็น โปรเจกต์ที่ไม่ได้มีแอลลี่คนเดียวแล้วคือปกติหนูเป็นโซโล่มาตลอดอะค่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ ๆ บ้าง ก็จะมีโปรเจกต์ออกมาค่ะ ได้เห็นแอลลี่ในมุมใหม่ มันเหงา มันเหงาค่ะพี่ทำงานคนเดียว
spoil หน่อยได้ไหมคนข้างๆที่จะมาอยู่กับเราแบบเฮ้ยมันยังไงอ่ะ
spoil เฮ้ยทุกคนเคยเห็นคนนี้แล้ว เคยเห็นคนนี้แล้วใช่หนูอยู่ด้วยบ่อย
เคยเห็นแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าเข้าขากันดี สมมติ ถ้าทุกคนไปดูคลิปเต้นของแอลลี่อะไรเงี้ย จะเห็นคนนี้บ่อย เพราะว่าเคมีเวลาแบบเต้นด้วยกันมันได้อะค่ะ แล้วเวลา perform เป็นคนคล้ายๆกัน เป็นเพื่อนสนิท ใช่ค่ะ <laughs> ใช่อากึ่งร้องเพลง <laughs> ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนรอติดตามด้วย เพลงก็เป็นแนวที่หนูรู้สึกว่าทุกคนน่าจะฟังได้ฟังง่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ครบรอบ3 ปีไปเรียบร้อย วันนั้นพี่ๆก็ไปนะครับผม ก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับ4 ปี5 ปีอย่าเพิ่งหายกันไปไหน
อืม
เพราะว่าข้ามฟ้าเราจะ on ด้วยฝากด้วยครับผมใช่ ก็ตามธรรมชาติครับ เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เติบโตขึ้น เรารู้จักกันมากขึ้นหนูก็โตขึ้น เพิ่มเติมคือความสวยของหนูที่สวยขึ้นนะครับผม ใช่
ถ้าจะให้พูดเองก็จะดูมั่นใจไปหน่อยครับ
<laughs>
<laughs> ต้องให้ทุกคนบอกแล้วแหละว่าสวยขึ้นจริงหรือเปล่า
เอาสิ่งนี้ไปตัดสัมภาษณ์การสัมภาษณ์ครั้งแรกปุ๊บปุ๊บ
ก็โอ๊ย
ผมว่าก็ต่าง
สัมภาษณ์แรกๆก็จะแบบเก่งๆ <chuckles> ตอนนี้ไม่เก่งแล้วครับ
เก๊ๆ กัง
ใช่ทุกคนก็พร้อมที่จะรอแล้วก็
ๆใช่
support ทุกผลงานของเราเลยไม่ว่าจะผลงานอะไรก็ตามครับ ทุกคนแบบว่า คอยช่วยสนับสนุนน่ะ แล้วก็ช่วยแชร์ต่อช่วยให้แบบ ผลงานของเราแบบออกไปสู่วงกว้างมากขึ้นครับ
น่าจะรวมๆครับผมก็แบบเป็นกำลังใจให้ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คอย support ทุกอย่างทุกโปรเจกต์ข้ามฟ้าก็มีแบบโปรเจกต์เยอะมากเลยครับผมโหสำคัญสำคัญมากครับไม่ว่าคือทุกวันนี้เราทำผลงานออกมาเพื่อแฟนๆทุกคนได้ดูเนาะไม่ว่าจะเป็นผลงานหนูเองหรือว่าผลงานเฮียเองฮะทุกเราสองคนก็ตั้งใจมากๆที่จะ present ออกมาแบบว่าให้แบบเป็นสไตล์ของเรามากที่สุดเป็นตัวเองมากที่สุดก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็คอย follow แต่ละผลงานฮะ ไม่ต้องชอบทุกผลงานก็ได้ แล้วแต่ผลงานที่ทุกคนชอบ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมี ความชอบที่แตกต่างกัน
ก็ครบ 3 ปีแล้วเนาะก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่แบบ คอย support ตลอดเพราะถ้าถามว่าทุกคนสำคัญมากขนาดไหนก็สำคัญสำคัญแบบขนาดที่ทุกคนคิดไม่ถึงแล้วกันสำคัญมากๆเพราะถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่อยู่แล้วแหละครับก็คงไปแล้วไม่รู้
อืม อืม <laughs> เออก็จริง
ก็คงไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วแหละใช่
สมมติไม่มีใครดู เราแบบฟังเพลงเราดูผลงานเราก็เออก็น่าจะไปทำอย่างอื่นอาจจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือไหมหนู
ใช่หนูเอาไปทำอะไรของหนูแหละ <chuckles>
เป็นนักกิน
ถ้าเกิดว่าไม่มีนะแต่ตอนนี้มีอยู่
stream เกมอ๋อมีอยู่มีอยู่
ตอนนี้มีอยู่ใช่ทุกคนยังอยู่กับเราเรากลัวเขาคิดว่าเราไม่รักเหรอเราก็รักอยู่แล้วนะเราเคยแสดงออกว่าเราไม่รักด้วยเหรอใช่ไหมหรือเปล่าหรือเคยหรือไม่รู้ตัว <laughs> ไม่เคยรักทุกคนตลอดอยู่แล้วครับ
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนฮะอยู่ก่อน <laughs> ถ้าใครดู trailer เรียบร้อยแล้ว ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยได้อยู่ครับผม
แต่ว่าเรื่องสถานที่เรื่องอะไรต่าง
ก็ค่ายน่าจะหมดเงินแล้วฮะ
คุณหลักไหนอะหลัก
ผมไม่กล้าประเมินแต่ผมว่าน่าจะเกิน 80 บวกๆอ่ะ เออใช่เพราะว่าปกติซีรีส์เรื่องหนึ่ง
ให้ หืม
อย่างมากสุดๆก็30อ่ะ เอออย่างมากสุดๆจากการ research ของผมเองนะครับผมใช่เรามีฉายที่ญี่ปุ่นและเกาหลีด้วยครับผมก็มีคนซื้อไปก็รู้สึกดีใจมากเห็นแบบโปสเตอร์เป็นภาษาเกาหลีเงี้ย แต่หน้าคนไทยนะ <laughs> แต่ได้ feel เกาหลีอยู่เหมือนกันครับผมใช่
ตลาดที่เกาหลีญี่ปุ่นก็เยอะเหมือนกัน
หวังว่าก็อยากสมมติว่าถ้าเขาสนใจแปลว่าก็มีกลุ่มแฟนๆที่แบบติดตามซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าพวกเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วแฟนๆชาวไทยจะได้ดูช่องทางไหน
3 พฤษภาคมนี้นะครับผมทางช่องวัน 31 นะครับผมย้อนหลัง uncut ที่ iQIYI นะครับผม บ้างห่างๆแต่ผมว่ามันเข้าใจอย่างที่บอกฮะแฟนๆมันก็จะมีแบบหลายมุมมองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราถอดตัวมาอยากแบบติดตามอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ออกมาไวแต่ทุกอย่างมันมีเรื่องที่บอกได้บ้างบอกไม่ได้บ้างมันเป็นเรื่องปกติดีกว่าฮะผมคิดว่าทุกคนก็รอเราก็รอเหมือนกันฮะอย่าแบบไปซีเรียสเพราะมันมีแบบหลาย process บางคนก็ฟังข้อความนี้เข้าใจในแบบนี้อะไรเงี้ยแบบมองเห็นสิ่งนี้ไปต่ออย่างนี้แล้วก็แบบมันพูดยากอ่ะมันแล้วแต่มุมมองแต่เห็นทางพี่ออฟก็ออกมาแบบว่า พูดอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็อ่านดูก็อยากให้แบบเข้าใจตามที่พี่ออฟตาม message ที่เขียนไปแต่สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนแบบว่าโฟกัส
อืม
ตัวผลงานมากกว่าไหนๆแบบ คือผลงานมันก็ออกมาแล้วอะ เราก็แบบทำเต็มที่มากๆแล้วเบื้องหลังก็ทำเต็มที่มากๆทุกคนก็ตั้งใจมากๆมันมีหลากหลายอย่างทุกอย่างมันไม่ต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่าเรา ทำอะไรยังไงอยู่อะไรเงี้ยครับผมแต่เชื่อว่าทุกคนแบบตั้งใจอยู่ในเบื้องหลังแน่นอนก็อยากให้ทุกคนแบบว่าสนุกและ enjoy กับว่าผลงานของเราที่เราสร้างขึ้นมากับคนเบื้องหลังสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยจริงๆเราเหมือนเป็นหน้าด่านคนเบื้องหลังอะเหนื่อยกว่าเราอีก
อืม
ใช่
<chuckles> เฮียพูดไปหมดแล้ว
<laughs>
ก็สำหรับผมคิดว่า ถ้าเอาตามตรงเลยนะถ้าเกิดว่าถ่ายตั้งแต่3ปีที่แล้วคิดว่ามันไม่ออกมาดีเหมือนตอนนี้แน่นอน
อืม
คิดว่าถ้าด้วยจะลุคอะไรของพวกเราลุคหนูกับเฮียที่เมื่อก่อนยังดูเด็กมาก คือรู้สึกว่า
ตอนนี้ก็เด็กอยู่นั่น
โตขึ้นดูแบบดูดีขึ้นมั่นใจนิดนึง
อ๋อ โอเค
<chuckles> ใช่แล้วก็ บวกกับอะไรหลายๆอย่างเลยครับรู้สึกว่ามันพอดีคือช่วงเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นข้ามฟ้าเป็นคณินเป็นชลันที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วผมเลยรู้สึกว่า ก็อาจจะรอนานหน่อยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอดเปรี้ยวไว้กินหวานละกันคือตอนนี้คือหวานมากเลยหวานเจี๊ยบแบบคุ้ม
อดเปรี้ยว สมัยไหนเนี่ยหนู
เอาแล้วเฮีย
รุ่นไหนอะ
แหมเฮียกล้าจะพูดว่ารุ่นไหน
นั่นแหละฮะก็ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสครับแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบ support แล้วก็เป็นห่วงเราในเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นที่ ถ้าย้อนกลับไปนิ่งเฮียหลังจบมันก็มีโอกาสอะไรเข้ามาเยอะเงี้ยเราก็ไม่อยากเสียโอกาสในบางโอกาสที่เราต้องทำผลงานหรือว่ารับโอกาสอะไรเงี้ย
ใช
มีคอนเสิร์ตมี่นู่นเราได้ทำหลายอย่างมากอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเติบโตและเก่งขึ้นมาทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับผม
ก็คือตั้งแต่ที่ผ่านตั้งแต่จบนิ่งเฮียมา ก็คือเราก็มีงานตลอดเลยก็คือยังไม่ได้พักเลยนะครับก็เท่ากับว่าเหมือนเราก็ได้ไปทำอย่างอื่นให้ทุกคนได้เห็นบ้างว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็โอเคลงตัวแล้วมาโฟกัสข้ามฟ้าอย่างเต็มที่เลยแล้วมันก็จะออกมาดีแน่นอน ใช่แล้วครับ
จริงๆผมหวังว่าเราจะสักวันหนึ่งอ่ะเราจะมีแบบว่าแรปที่รถไฟฟ้าไหมแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วแบบว่าเซอร์ไพรส์มากครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่แฟนคลับชาวไทยอินเตอร์แบบว่าช่วยแบบว่า donate เงินกันมาแล้วทำโปรเจกต์ทำให้ข้ามฟ้าแบบรู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็
อืม
ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่ support ข้ามฟ้าแบบช่วยโปรโมทไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือว่าหลังบ้านดันเทรนในทุกครั้งเองหรือว่าเล่นเทรนต่างๆนานาก็ฝากเทรนทุก EP ด้วยนะครับผมรับรองว่าทุกคนสนุกแน่นอนที่สำคัญอย่าลืมดู uncut ฮะเพราะว่ามันตัดไม่พอตอนเนี้ย <laughs> ทางช่องวันเวลามันไม่พออะไรเงี้ยมันมีเวลากำหนดของมันอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้อง
มันเยอะอะครับ
มันเยอะ
มันยาวมันเยอะมันแน่นนะมันแน่น
แล้วนี่บอกว่าอย่า เหมือนบาง
ใช่มัน
บทมันเยอะกว่านี้ครับบางทีแบบบทบางอย่างก็ตัดออกอะไรเงี้ยอาที่ไม่สำคัญอะไรเงี้ยครับ
พร้อมมากโอ้ยพร้อมมากเลยครับตอนนี้อีกวันนี้วันที่23แล้วเนาะ
3 4 5 6อีก3วัน
4 5 6อีก 3วันเองอะจะได้เข้าวังแล้วตื่นเต้น
ใช่ นี่ไง3วันก็ดูกับพี่ press ทุกคน แล้วก็
อ๋อได้วันนั้นจะไปกันไหมอะครับ
ดูได้เลยติชมได้เลยเพราะว่าสนุกดีฮะผมดูกัน
เอออยากเห็น react ว่าทุกคนจะ
ชอบมากผมชอบ
รู้สึกยังไงเอางานก่อนรู้สึกยังไงกับงานตื่นเต้นมากน้อยแล้วก็รู้สึกยังไงตอนที่เข้าไปดูพร้อมกัน
ใช่ ใช่แล้วผมชอบส่วนตัวเราชอบ moment การดูแบบ ครั้งแรกอ่ะครั้งแรกกับแฟนๆมันสนุกอ่ะเราเหมือนเชียร์มวยอ่ะ
อะไรนะครับ
แต่มันไม่ได้มีมวยอะไรนะแต่แบบว่าโอ้โอ้เอ้กรี๊ดอะไรเงี้ยครับผม
โอ้โฮประกวดชุด พี่เขาถามว่ามีประกวดชุดไหม
นี่ประกวดชุดไหม
อาจจะไม่มีประกวดแต่ว่าถ้าใครเข้าตาก็ อาจจะเป็นที่สนใจ
เออถ้าใครเข้าตาก็อาจจะเป็นที่สนใจ
เข้าตา
เออ
<laughs> ก็อ๋อ
<laughs>
ม้าบอกว่าม้าขอจองที่ไว้3ที่ แต่ว่า สรุปให้ได้แค่2ที่ครับม้าก็บอกทำไมล่ะแล้วชุดมันจะนั่งพอเหรอ คือมันต้องใหญ่ขนาดไหนอะครับ3 ที่อะงง
ไม่แล้วประเด็นอ่ะ ป้าไม่งอนหรอต้องนั่งห่างม้า
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก็เอาที่ป้าอีกที่หนึ่ง
เออ ก็ถ้ากระโปรงเป็นอย่างงี้ใช่ไหมก็รวบมาโป๊ะเป็นอย่างงี้ป๊าก็นั่งตรงนี้
ฝั่งนู้น
<chuckles> เอาอย่างนี้ก็เหยียบบานหน่อย <chuckles>
<laughs> โอ้โหจริงถ้าพูดตรงก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดราฟมาคร่าวๆอะไรเงี้ยก็ ยิ่งใหญ่อยู่ยิ่งใหญ่อยู่จัดที่ไอคอนด้วยนะครับผมมีเดินพรมแน่นอนใช่
อืม
น่าจะตื่นเต้นกันวันนั้นก็น่าจะไปสนุก enjoy กันมากๆครับวันนั้น
ผมก็ยังจินตนาการภาพไม่ออกว่าบรรยากาศวันนั้นมันจะเป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
อืม
แบบเหมือนชาววังมารวมกันแบบ ใช่เพราะว่าชุดทุกคนน่าจะเวอร์ครับใช่
ชาววัง
ใช่ feel ลูกหนูแบบติด glam มาก <chuckles> โอ๊ยเราจะได้มาฝึกเป็นเจ้าหญิงแล้วไง
ก็ไม่ติดนะครับพี่ๆนักข่าวทุกคนใส่ชุดมาได้นะครับผม ยืนแบบว่าใส่ชุดชาววังถ่าย ใส่ถ่ายไปเลย
จะได้อะไรเหรอครับ
ได้เลยฮะแต่อย่าเหยียบหลังกระโปรงกันนะพอ
ได้ <chuckles> ได้มีความสุข ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยครับ <chuckles>
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมครั้งหนึ่งในชีวิตนานๆทีงานจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ถือว่าเป็นการเที่ยวกับครอบครัวจริงๆในรอบเกือบ7 ปีครับ ที่เอาตัวเองไปกับป๊าแม่ตัวเอง คือที่ผ่านมาจะเป็นการแบบ support ฝากพี่ชาย ไม่ว่าจะเป็นคนโตหรือคนกลางฝากให้เขาพาไปเที่ยวพาไปดูแล แต่ว่าเหมือนปีนี้ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะลุยงานใหญ่ของผม ผมก็เลย อยากจะแบบไปใช้เวลากับที่บ้านผมสักครั้งหนึ่งได้ใช้เวลาน้อยมากครับ <laughs> ไม่แบบว่าผมกลับก่อนกลับมาทำงานที่นี่ก่อน แล้วก็ ป๊าแม่ผมก็มีพี่ชาย ครอบครัวพี่ชายดูแลต่ออีกประมาณ 2-3 วันครับเอาจริงป่ะผมนอนกับป๊าแม่ <laughs> อายนิดหน่อยแต่ก็ครับผมนอนกับ ไม่ใช่ มันจะไปทำอย่างนั้นได้ไหมแต่ว่าผมนอนกับป๊าแม่ครับ ไม่เลย <laughs> คืออาจจะเราโตขึ้นมาเยอะแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าไม่ได้ทำในเวลาปกติแน่ๆแค่ในความรู้สึกครับผมว่าสายตาอาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้นเท่าไหร่ครับคือผมมาติดงานเยอะแล้วจังหวะที่ผมบอกเขาว่าเอ้ยผมอยากมาด้วยมันก็มีจุดที่ตอนแรกมันก็มีพูดขึ้นมาว่าที่พักดูเป็นอุปสรรคผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่เขาเลยโพ่งเลยว่าก็นอนด้วยดิขอนอนด้วย แล้วทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่เกิดขึ้นครับ ก็เลยได้นอนกับพ่อแม่ตัวเองครับไม่เลยครับป๊าแม่ผมเหนื่อยกับการเดินทางมาก ป๊าแม่ผมแบตหมดแล้วปล่อยผมไปแช่ออนเซ็นคนเดียวผมไม่ใช่สายเปย์แต่ถ้าเป็นครอบครัวผมไม่ถอยเหมือนกัน คือส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามัน คุณค่าของคนเรามันไม่ใช่เรื่องว่ามันจะแพงหรือไม่เสมอไปผมว่ามันเป็นเรื่องว่า เราทำให้คนของเราพอใจได้แค่ไหนมากกว่าเดาเองล้วนๆครับสัมผัสไม่ได้ครับ สัมผัสได้พูดเล่นพูดเล่นสัมผัสได้ครับเหมือนได้คุยกันมากกว่าว่าผมรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราตัดสินใจมารอบนี้เพราะว่า ร่างกายของป๊าแม่ผมอ่ะก็ไม่ได้สะดวกเท่าเดิม คือผมรู้สึกว่าถ้าผมช้ากว่านี้ไปอีกสักแบบ ไม่กี่ปีอ่ะ อาจจะมีหลายที่ที่เราไปกับเขาไม่ได้ เหมือนอย่างเช่นแบบ ไปวัดที่มันมีบันไดเป็นร้อยขั้นอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าป๊าขึ้นไปอ่ะอาจจะยังไหวแต่กลับห้องเนี่ยมีปัญหาแล้วแน่นอนว่ามันปวดมันอะไรอย่างเงี้ยครับไปในฐานะประเทศไทยอยู่นะฮะ <laughs> ไม่หมายถึงว่า ไม่ใช่หมายถึงว่า เจอเพื่อนร่วมเอเชีย <laughs> มันเป็นแบบ โอเพนเขาเรียกว่าอะไร ผมก็ไม่รู้ทำไมอยู่มันเข้ามาเรื่อยๆ <laughs> ครับกดดันนิดหน่อยแต่ก็โอเคครับ ตอนแรกผมคิดแต่ผมแอบรู้สึกผมไม่แน่ใจผมก็เลยไม่กล้าเอาอะไรพวกนี้เข้าไปมันดูซีเรียสที่นู่นแล้วก็รู้สึกว่า ขนาดคนอื่นมาประเทศเราเรายังอยากให้เขาเคารพ เลยก็เลยอ่ะก็อย่าเลย แต่ไม่นี่ไงแทนที่จะถ่ายรูปออนเซ็นผมถ่ายรูปคุยกับหงมา ใช่ล่าสุดคุยกับนกแล้ว เอาจริงๆมันเขาจะจิกมือผมแหละ <laughs> ใช่ครับไม่มีอะไรไปแย่ครับ
ติดใจไปอีกทริปไหมคะหรือว่า
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับหมดแล้วปีนี้
ที่บอกกลับมาลุยงานนี่ยัง
ก็โปรเจกต์ใหม่ที่เคยบอกครับคือตอนนี้ก็เริ่ม kick off ตอนนี้ผมเข้าโหมดเวิร์กช็อปจริงจังแหละ กำลังเตรียมตัวแล้วก็คิดว่า ภายในแถวแถวเดือน2เดือนเนี้ยเราน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดเจนกว่านี้ในแง่ตัวนักแสดงด้วยแล้วก็ โปรเจกต์มันน่าจะเริ่มถ่ายจริงถ้าจริงๆตอนนี้กายภาพตัวเองก็ค่อนข้างพร้อมแล้วถ้าเราพูดว่าไม่เซอร์ไพรส์ใครจะดูครับ มันต้องเซอร์ไพรส์ครับพี่ ไม่แต่ผมเซอร์ไพรส์จริงมันไม่ใช่ลุคที่ทุกคนเห็นอยู่เร็วๆเนี้ยรอดูยังบอกไม่ได้แต่มันอาจจะเริ่มบอกได้แล้วว่าอาจจะเป็นแบบ feel ภาพยนตร์
และช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีงานดีๆมาฝากสาวกแบรนด์เนมค่ะ เพราะต้องเตรียมตัวกันให้ดีนะคะ เตรียมพบกับงาน ดาราเดลี่แบรนด์เนมมือสองช็อปของดาราซีซั่น 8 ที่ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คชั้น 1 พบกับของแบรนด์เนมแท้ถูกชัวร์มีทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ รองเท้า ของมือสอง และของมือหนึ่ง รับประกันคุณภาพจากสถาบัน TCF สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งแรกในไทย ภายในงานยังมีพี่ๆศิลปินดารามาร่วมออกบูธด้วย ไม่ว่าจะเป็น ดร.โก้ธีรศักดิ์ คุณเกตธิยาดา คุณคริสติน่าป๊อป คุณจุ๊บแจงวิมลพันธ์ คุณปุ๋ยนิทัศน์ คุณแม็กกี้อาภา คุณเอสุรพันธ์ คุณไอซ์อธิชนัน คุณแอนมรกต และคุณฮาน่าทัศนาวลัย แล้วไปพบกันที่งานนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ